เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมในที่สุดนะครับตัวละครที่ได้รับการ อี ซี เอ ล่าสุดนะครับผมนั่นคือแก๊งสามช่าโทษทีนะไม่ใช่ครับหมายเลข สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็หมายเลข สิบหก นั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการ อี ซี เอ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาเดี๋ยวนี้เรามาดูว่าตัวละครนี้นะครับหลังจากที่ อี ซี เอ แล้วจะน่าหยิบมาใช้ขนาดไหนแล้วก็จะพังอาจขึ้นเป็นผู้นำ Android อ่าตัวละครเพศ Android ได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมปะมาเริ่มพรีวิวสกิลเลยก็ขอไปดูซิอ้อก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเพจอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะดราก้อนบอลนะครับผมอ่าเขาเรียกว่าอะไรโดคังวิกินะเขาได้แปลมาให้พวกเราเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูสกิลกันนะครับนี่เขาแปลมาแล้วนะนี่ขอบคุณมากเลยนะครับก็จริงๆมีภาษาญี่ปุ่นมาอ่านไม่ออกเนาะแต่อันนี้เขาอุตส่าห์แปลมาให้นะครับมาดูผู้นำนะครับผม Android สิบเจ็ด สิบแปด สิบหกนะครับ Leader Skill Android นะครับคิบวกสี่ทุกอย่างทั้งหมดนะครับบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบว้าวค่อนข้างสูงขึ้นมาในระดับที่ดีมากนะครับเพราะว่ารู้สึกเอ่อร่างแรกร่างก่อน อี ซี เอ จะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวละครลายสีเหลืองคีบวกสาม Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็น้อยจังวะไม่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบว่ะไม่เป็นไรครับถ้าไม่ตายเนี่ยผมทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งลด Attack and Defense ของศัตรูด้วยอันนี้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับรู้สึกว่าก่อน อี ซี เอ ก็มีนะครับผมถ้าไม่ตายใหญ่นะครับเป็นทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับผมพร้อมทั้งลดโหลดอ่าลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของศัตรูนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าเป็นท่าไม้ตายที่ดีมากๆเลยนะครับคือแบบพวกด่านอ่า วี ดี ยู ซี Super Battle Road Extreme Battle Road คือโดนทีผมบอกเลยนะเรียบร้อยครับแทบจะตีเราไม่เข้าเลยเพราะลดเยอะมากๆเลยนะครับในส่วนของการลดพลังโจมตีค่อนข้างดีนะผมชอบนะตัวที่ตัวละครเอ่อ แอล อาร์ ที่มีความสามารถนี้นะครับมันจะได้แบบไปใช้ได้หลากหลายนะครับไม่ใช่มีแบบบวกพลังโจมตีอย่างเดียวแล้วก็จบนะครับมันไม่คุ้มแล้วนะครับสมัยนี้มาดูในส่วนของ Passive Skill นะครับคิบวกสามโอ้โห Attack and Defense โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเก่ามันแค่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะถ้าจำไม่ผิดนะคืออันนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับโอ้โหนี่คือเห็นแค่นี้คือน่าหยิบมาใช้แล้วนะผมว่าอ่าตัวตึงสีเหลืองนะครับนี่เลยตัวนี้มาแน่นอนแล้วก็ยังบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายหือหมายความว่าตัวละครตัวนี้ครับอยู่ตำแหน่งที่สองนี่คืออย่างก๊อตเลยนะอันนี้พูดตรงนะคือแบบตัวหนามากเลยมีโอกาสปานกลางนะครับที่จะหลบการโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีความสามารถในการดูแลตัวเองนะแต่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะคิบวกสามนะครับหลังจากที่ตัวละครตัวนี้หลบการโจมตีได้นะครับผมแล้วก็บวกพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เมื่อนะครับเลือดอ่ามากกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะทำการไม่ใช่สิต้องบอกว่าอ่าตัวละครตัวนี้นะครับผม หลบก็คือหลบปุ๊บบวกพลังโจมตีด้วยนะครับผมแต่แต่เงื่อนไขคือเลือดต้องมากกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเออถึงจะติดในส่วนของ อ่า attack นะครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะครับผมไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะครับ อ่าบวกพลังป้องกันอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อ่าทำการโจมตีซ้ำและในการที่โจมตีซ้ำเนี่ยนะครับมีโอกาส เขาเรียกว่าอะไรมีโอกาสอย่างสูงเลยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับนานสาม turn นะครับหลังจากที่ตัวละครตัวนี้ทำการหลบการโจมตีได้นั่นเองโอ้โห ทำไมมันดีจังอะ <laughs> เพื่อนๆคิดว่าคือ มันทำให้หลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครตัวนี้ไม่มีค่ามากๆเลยอะ คือหลบปุ๊บ พลังป้องกันบวกนะครับผมและใน turn นั้นนะก็จะทำการโจมตีซ้ำด้วยนะครับมีโอกาส อย่างสูงที่จะเป็นท่าไม้ตายอีกโอ้โห ค่อนข้างดีเนี่ยทำความสามารถออกมาได้สอดคล้องกันดีมากเลยนะครับแล้วก็ ที่บวกสองนะครับ Attack and Defense บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อตัวละครเพศ Android ตัวตึงผมมั่นใจว่าความสามารถนี้ในตัวเก่ามีหรือเปล่าแต่ต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ อี ซี เอ มา ผมให้คำว่าดูดีเลยนะไม่ได้ขี้เหร่ครับ คือเป็นตัวละครที่ sup ก็ดี sup Android คือดีมากๆเลยเพราะบวกตั้งสอง Attack and Defense บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีมากๆเลยนะความสามารถโดยรวมก็ไม่ได้ขี้เหร่ ถึงแม้ว่าจะไม่มีลด damage ไม่มีการ์ดแต่มีหลบซึ่งตัวเก่ามันก็มีหลบนะครับแต่อันนี้คือ stack เราสูงไง มันทำให้เออโอเคมันไม่ได้บางแล้วคือเรื่องบางเนี่ยไม่ใช่กับตัวละครตัวนี้เลยครับผมมองว่าตัวละครนี้โอเคมากๆเลยนะ คือผมมองว่าตัวเนี้ย เท่าที่ดูร่างแรกนะไม่ต้องอัพ แทบไม่ต้องอัพตีซ้ำเลยนะ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มี passive อยู่แล้วขอแค่หลบได้ก็พอเป็นผมนะผมจะอัพ cri กับหลบหลบช่วยถึงแม้มันจะมีหลบแล้วผมจะอัพหลบช่วยว่ะผมคิดว่าตัวนี้แม่งเหมาะแบบเป็นสายแท้งอยู่เหมือนกันนะคือยิ่งยิ่งหลบหลบเสร็จพลังป้องกันเพิ่มถึงจะไม่เยอะแต่มันได้เรื่องของการตีซ้ำด้วยอันนี้ดีนะครับผมชอบตรงนี้นะครับสำหรับร่างแรกที่เป็น สิบเจ็ด สิบแปด นะครับเดี๋ยวมาดูหลังจากแปลงร่างแล้วนะครับเป็นหมายเลขสิบหกแล้วทำอะไรได้นะครับ ถ้าไม่ตายเนี่ยครับทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพร้อมทั้ง lower attack นะครับโอเคนะอันนี้คือเพิ่มเยอะกว่าเดิมนะพอเป็นหมายเลขสิบแปด ถ้าไม่ตายใหญ่นะครับทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn พร้อมทั้งอ่าลดพลัง <laughs> ลดพลังชีวิตตัวเอง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออไม่เป็นไร <laughs> ใช้ว่าไม่เป็นไรแล้วกัน นะครับมาดู passive skill โอ้โหคีบวกแปด คือเข้าใจนะว่าทำไมมันถึงให้คีบวกแปดเพราะว่าหมายเลขสิบหกอ่ะมัน combo กับคนอื่นไม่ค่อยจะได้นะครับต้องบอกตัวเลยเนี่ยหมายเลขสิบแปดหมายเลขสิบหกไอ้ตัวล่างเนี่ยมันมัน combo คนอื่นไม่ค่อยได้ไงลิงก์มันอาจจะห่วยนะฮะก็เลยเนี่ยแหละ คีบวกแปดดีแล้วนะครับผม Attack Defense บวก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะมือโคตรเยอะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายโอ้โห สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ <laughs> ตัวละครตัวนี้นะครับโจมตีเมื่อไหร่ใน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหมายเลขสิบหกโคตรแรง มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะติดเป็น critical แบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย แม่เจ้า จะทำการติด critical อย่างแน่นอนเมื่อเลือดนะครับเหลือต่ำกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือเจอกับศัตรูที่มีชื่อว่าเซลล์ ทำการโจมตีซ้ำแล้วจะเป็นท่าไม้ตายนะครับเมื่อ อ่าเรียกว่าเมื่อมี Android Cell Saga Category ที่เป็นศัตรูหรือ อ่าใน turn ที่การโจมตีนั้นนะครับของเพื่อนเรานะครับมีตัวละครที่อยู่ใน cat Android นะครับโอ้โห โคตรโหด คือเท่าที่ผมอ่านนะครับคือจะโจมตีซ้ำแล้วเป็นท่าไม้ตายเมื่อเจอกับเซลล์แล้วก็มันเขียนว่าหรือ เพื่อนเราในการโจมตีนั้นใน turn เนี้ยเป็นประเภท Android โอ้โห คือแปลงร่างเป็นสิบหกอ่ะ มันได้ในเรื่องของเอ่อ damage และในเรื่องของพลังพลังแบบบ้าคลั่งตีติดคีด้วยมีโอกาสตีติดคีด้วยมีโอกาสตีเบิ้ลด้วย นะครับแต่มันจะไม่ค่อยผมไม่มั่นใจว่ามันจะไหวไหมกับด่านแบบพวก red zone อ่ะเพราะว่ามันไม่มี skill ป้องกันตัวเองเลยนะครับไม่มีแบบ guard all attack ลด damage ไม่มีเลยนะเอออันนี้ก็ค่อนข้างเป็นกังวลนะครับผมเนาะสำหรับแปลงร่างแล้วอาจจะละทิ้งซึ่งการป้องกันนะครับมาเป็น damage นะครับหรือว่าจริงๆแล้วไอ้ damage และพลังโจมตีและพลังป้องกันที่บวกถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะเพียงพอก็ได้ไงเออให้คิดแบบนี้นะครับเอาเป็นว่า สำหรับผมนะ ผมว่า อี ซี เอ มาดูดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ผมใช้คำว่าดูดีแบบโคตรๆเลยแล้วกันนะครับเป็นตัวละครที่น่าใช้งานแล้วก็เดี๋ยวมันจะมี challenge ที่จะต้องใช้ challenge หมายเลขยี่สิบเอ็ดอ่ะผมยังไม่ได้เล่นเลยนะก็ว่าเดี๋ยว อี ซี เอ อันนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วเราไปเล่นดีกว่าเราจะได้ทดสอบทีมนี้ด้วยเออจะได้ทดสอบหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็สิบหกด้วยผมมีนะตัวละครตัวนี้แล้วก็แน่นอนนะครับผมอยากทำแล้วก็มาทดสอบพลังแต่ผมว่าน่าจะเก่งแหละเอาง่ายคือถ้าเกิดให้สิบเต็มสิบเนี่ยผมให้ตัวนี้ประมาณแปด แปด แปดจุดห้าประมาณนี้นะครับไม่ถึงเก้านะก็ยังห่วงในเรื่องของการป้องกันตัวเองนะครับไม่มีลด damage ไม่มีการ์ดมาให้นะครับแต่ในร่างแรกอ่ะมันยังมีเอ่อ เอ่อมีหลบก็ยังดีหน่อยแต่ร่างสองผมไม่มั่นใจว่าจะไหวไหมต้องไปเล่นจริงประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับพรีวิวสกิลหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบแปดแล้วก็หมายเลขสิบหกเพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเนาะเหมือนเดิมใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม